พระพุทธศาสนา ป สี่ สาระที่หนึ่ง ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่หก ศาสนพิธี ศาสนพิธีคือระเบียบแบบแผนที่พึงปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมตามหลักพระพุทธศาสนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา หนึ่ง การอาราธนาศีล การอาราธนาศีลหมายถึงการกล่าวขอศีลกับพระภิกษุเพื่อตั้งใจรักษาศีลของตนให้มีความบริสุทธิ์ ขั้นตอนการอาราธนาศีล หนึ่ง เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สอง กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และคำนมัสการพระรัตนตรัย สาม กล่าวคำอาราธนาศีล คำอาราธนาศีล มยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม เพื่อต้องการรักษาเป็นข้อๆ ทุติยัมปิ มยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แม้ครั้งที่สอง ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคมเพื่อต้องการรักษาเป็นข้อข้อ ตติยัมปิ มยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แม้ครั้งที่สาม ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้าประการพร้อมด้วยไตรสรณคมเพื่อต้องการรักษาเป็นข้อข้อ สอง การอาราธนาธรรม การอาราธนาธรรมหมายถึงการกล่าวขอให้พระภิกษุแสดงธรรมให้ฟัง การอาราธนาธรรมจะกระทำหลังการสมาทานศีลแล้ว คำอาราธนาธรรม พรัมมาจะโลกาธิปตี สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อะยาจถะ สันตีทะ สันตปา ปะระชัก คะชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง คำแปล ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นอธิบดีของโลก กราบทูลวิงวอนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีคือกิเลสในดวงตาเบาบางยังมีอยู่ในโลกนี้ ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมอนุเคราะห์หมู่สัตว์นี้เถิด เมื่ออาราธนาธรรมจบแล้วพระภิกษุจะแสดงหลักธรรมคำสอนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติตาม สาม การอาราธนาพระปริตร การอาราธนาพระปริตรคือบทที่ใช้สวดหลังจากสมาทานศีลแล้ว เพื่อนิมนต์ให้พระภิกษุสวดมนต์ที่เป็นสิริมงคลในงานทำบุญดังนี้ คำอาราธนาพระปริตร วิปัตติ ปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพทุกข วินาสายะ ปริตตัง พรูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพพยะ วินาสายะ ปริตตัง พรูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัมภโรคะ วินาสายะ ปริตตัง พรูทะมังคลัง คำแปล ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงเจริญพระปริตรอันเป็นมงคลเพื่อป้องกันความวิบัติทั้งปวง เพื่อยังสมบัติทั้งปวงให้สำเร็จเพื่อให้ทุกภัยโรคทั้งปวงพินาศไป สี่ ระเบียบพิธีและการปฏิบัติตนในวันธรรมสวนะ และวันสำคัญทางศาสนา วันธรรมสวนะ หรือวันพระเป็นวันที่กำหนดให้มีการฟังธรรมในหนึ่งเดือน จะมีสี่ครั้ง คือวันขึ้นแปดค่ำ วันแรมแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หรือวันแรมสิบสี่ค่ำในเดือนคี่ กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติในวันนี้คือการทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม ตั้งใจทำความดีละเว้นความชั่ว นอกจากนี้ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรเข้าร่วมในศาสนพิธีต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อเป็นการสืบทอดพิธีกรรมทางพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป วันสำคัญทางศาสนาที่นักเรียนควรเข้าไปมีส่วนร่วมได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักธรรมอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญคือ พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ซึ่งเป็นพระอรหันต์และพระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติเกิด ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ารู้ธรรม และปรินิพพานตาย ซึ่งทั้งสามเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกันแต่ต่างปีกัน วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ ของพระพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธปรินิพพานได้แปดวัน เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแล้วแปดวัน มัลลิมัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราพร้อมด้วยประชาชนและพระสงฆ์ได้พร้อมกันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนเจดีย์แห่งเมืองกุสินารา วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศ พระพุทธศาสนาครั้งแรกด้วยการแสดงปฐมเทศนาที่มีชื่อว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ทำให้โกณฑัญญะมีศรัทธาเลื่อมใสขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จึงทำให้มีพระรัตนตรัยครบสามประการคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม เวียนเทียน บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม จบแล้วค่ะ